โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะโยผมคิมคุงเอง ที่ในคลิปนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมอนสเตอร์ในเกม Minecraft มีความน่ารักแล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นมากขึ้น มันจะเป็นยังไง นั้นเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคน ไป let's go โอเคทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เลยทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปตัดไม้กันเลยทุกคนนะ โอเค ไปตัดไม้กันเลย โอเค แล้วก็เราก็จะ craft เป็นโต๊ะ craft นั่นเองทุกคนนะ นี่ โอเค แล้วก็เราก็จะ craft เป็น stick นั่นเองนะ แล้วก็ทำเป็น pickaxe นั่นเองทุกคนนะ โอเค ได้ pickaxe มาแล้วทุกคนนะ โอเค เฮ้ย ซอมบี้ทุกคน เฮ้ย ซอมบี้ทำ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ทุกคน ซอมบี้น่ารักมากทุกคนดูดิ เฮ้ย ทุกคน น่ารักอ่ะ อุ้ย ซอมบี้ให้ดอกไม้ด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย ทุกคน ซอมบี้น่ารักมากทุกคนดูดิ ซอมบี้น่ารักมากอ่ะ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูดิ คือ ซอมบี้ให้ดอกไม้กับเราด้วยทุกคนนะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะไป อ่า ขุด ขุดหินกันเลยทุกคนนะ โอเค ตรงไหนเนี่ย อุ้ย ตรงนี้กันนะ อุ้ย ตรงนี้คือมีถ้ำด้วยทุกคนนะ โอเค อุ้ย ตรงนี้มีเหล็กด้วยทุกคน มีเหล็กด้วยอ่ะ แล้วมีถ่านหรือเปล่าอ่ะ ต้องการถ่านมากเลยทุกคนตอนนี้ อุ้ย ทุกคน ตรงนี้มีถ่านทุกคน โอเค นั้นเรามาขุดตรงนี้เลยกันทุกคนนะ นี่ อุ้ย โอเค อุ้ย มีเหล็กอีกด้วยทุกคนดูดิ โอเค ได้เหล็กมาประมาณ เจ็ดก้อนทุกคน อุ้ย เยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนนะ โอเค โอเค ทุกคนนะ อุ้ย แต่ข้างในนี้มืดทุกคน เดี๋ยวเอา โอเค เราจะคราฟท็อตมาทุกคนนะ โอเค ชึบ ชึบ อ่า โอเค โอเคนะ อุ้ย ถ่านเยอะมากเลยทุกคนดูดิ อุ้ย ถ่านเยอะมากอ่ะ อุ้ย ทุกคนดูดิ คือถ่านเยอะมากเลยทุกคน อุ้ย ตรงนี้ยังมีอีกทุกคน อุ้ย มีเยอะมากอ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วทุกคนนะ โอเค ตรงนี้ปลาไปทางไหนเนี่ย เอ้ย โอเค อุ้ย ตรงนี้ก็มีเหล็กด้วยทุกคนนะ โอเค เก็บเหล็กตัวเลย โอเค เราได้เหล็กมาสิบก้อนแล้วทุกคน เย่ เราได้เหล็กมาสิบก้อนแล้วทุกคนนะ ตรงนี้มีหรือเปล่า ไหน โอเค ตรงนี้มีถ่านด้วยนะ เราก็เก็บมาเลย นี่ โอเค อุ้ยได้ถ่านมาเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้ว อุ้ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อุ้ยเจอเหล็กด้วยทุกคน เจอเหล็กด้วย ดูดิ อุ้ยได้เหล็กมา สิบสามอันแล้วทุกคนนะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อุ้ย ได้เหล็กมาสิบแปดก้อนแล้วทุกคนนะ เยอะมากทุกคน อุ้ย เจอถ่านอีกแล้วทุกคน แล้วก็ถ่านไปเยอะๆเลยทุกคนนะ นี่ ชึบ ชึบ อ่ะ อุ้ยทุกคนคือถ่านเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ถ่านเยอะมาก อุ้ย อุ้ย creeper อุ้ยน่ารัก เฮ้ยทุกคนดู creeper ดิ น่ารักมากทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยทุกคน creeper น่ารักมากทุกคนดูดิ เฮ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย skeleton ถือดอกไม้ด้วย อุ้ยน่ารักอะทุกคน อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้น่ารักมากทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเคนะ ตรงนี้มีเหล็กด้วยนี่นา โอเค อุ้ยได้เหล็กมาเยอะมากเลยทุกคนนะ โอเค อุ้ย อุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยได้เหล็กมา อุ้ยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกเลยทุกคน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โอเค ได้เหล็กมา ยี่สิบแปด อันทุกคนนะ โอเค ไหนมีอีกเปล่าเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะ โอเค เหล็ก อุ้ยอุ้ยโอเค อุ้ย อุ้ยทุกคนดูดิ คือเหล็กเยอะมากทุกคนดูดิ โอเค อุ้ยเหล็กเยอะมากทุกคน นะ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนกันเลย นะ อุ้ยสวัสดี อุ้ยน่ารักมากทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารก่อนทุกคนนะ ตอนนี้คือยังไม่มีอาหารเลยทุกคนนะ ตอนนี้คือหิวมากทุกคนดูดิ ตอนนี้คือหิวมากทุกคน โอเค อุ้ยจะมืดแล้วว่ะ ยังไม่ได้หาอาหารเลย แต่ไม่เป็นไรนะ รู้สึกว่ามอนสเตอร์ในเกมนี้ มันไม่ทำร้ายเราทุกคนนะ มันเป็นมิตรกับเราทุกคนนะ โอเค ไอ้ชึบ อ่า โอเค เราได้เหล็กมาแล้วทุกคนนะ นี่ โอเค ขอ มีเหล็กไหมเนี่ย ขอหน่อย ขอหน่อย รีบเผาเร็ว รีบเผาเร็ว โอเค เราก็จะมาทำเป็นรองเท้านะ ชึบ อ่า โอเค ได้รองเท้ามาแล้วทุกคนนะ ชึบ โอเค เราจะกินอาหารก่อนทุกคนนะ โอเค ชึบ อ่า โอเคทุกคน เราได้มาแล้วทุกคนนะ แล้วก็เอามาทำเป็นกางเกงกันเลยทุกคนนะ ชึบ อ่า โอเคทุกคนนี่ ครบเซตแล้วทุกคนนะ โอเคนะ เหล็กที่เหลือเราก็จะมาทำเป็นโล่นะ นี่ทุกคนเราได้โล่มาแล้วทุกคนนี่ นี่ โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ เอ่อ เอามาทำเป็นขวานแล้วกัน นี่ โอเคทุกคนนี่ได้ โอเคทุกคน ตอนนี้คือครบเซตแล้วทุกคนนะ นี่เราได้ทั้งดาบ pickaxe แล้วก็ขวานนะ แล้วก็โล่ด้วยทุกคนนะ นี่นะ อ่ะ โอเคทุกคนนะ เราจะขึ้นไปข้างบนเลยทุกคนนะ โอเค อุ้ย อุ้ย skeleton อุ้ย ทุกคนดูดิ เขาถือดอกไม้ด้วยทุกคนนะ นี่ น่ารักเลย แต่มันมืดเกินทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอาทำท็อตเลยกันนะ ชึบ อ่า โอเค โอเคทุกคน โอเคแล้วทุกคนดูดิ ไปหาซอมบี้ดีกว่า ซอมบี้น่ารักมากทุกคน อุ้ยแมงมุม อุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยทุกคนแมงมุมน่ารักมากทุกคน น่ารักอ่ะ อุ้ยทุกคนน่ารักมากทุกคนดูดิ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก นี่เอาไปเลยแมงมุม เราให้ดอกไม้นะ นี่ อุ้ยทุกคนคือน่ารักมากทุกคน ดูดิ อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกไม้นะ เฮ้ยทุกคน มันจะเช้าทุกคนดูดิ โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้ตัวนี้จะโดนเผาเลยทุกคน มันใกล้เช้าเลยทุกคน ไม่อยากตอนเช้าเลยอ่ะ อยากอยู่ซอมบี้ทุกคน มันน่ารักอ่ะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อย่าออกมา อย่าออกมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว มัน มันไม่โดนเผาเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมพวกนายไม่โดนเผาเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ซอมบี้มันไม่โดนเผาทุกคน เฮ้ย ทุกคน ซอมบี้ไม่โดนเผาอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้รอดแล้วทุกคน เย้ เฮ้ย พวกนายรอดแล้ว พวกนายไม่โดนเผาอ่ะ เนี่ย โอเค เฮ้ย ทุกคน ซอมบี้รอดแล้วทุกคนนะ ซอมบี้ไม่โดนเผาทุกคนนะ ก็โอเคทุกคน ก็หากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยทุกคนนะ ไว้เจอคลิปหน้าทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบายทุกคน เย้